สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสอนตัดผมฟรีนะผมช่างใหญ่นะวันนี้จะมา สอนตัดผมทรงเสยนะ ไว้จอนรากไทร นะครับ ช่วงนี้โควิดระบาด ก็ให้ลูกค้าใส่หน้ากาก หรือแมส อนามัยป้องกันนะช่างก็ใส่ ฉีดแอลกอฮอล์ ไปที่อะไรไปที่หวี นะครับแล้วก็อะไรกรรไกร หมั่นล้างมือบ่อยๆ นะครับฉีดไปเลย ฉีดไปหลับตาไปฉีดไปที่หัวลูกค้าศีรษะลูกค้าผ้าคลุมซอยฉีดไปให้หมดเลย นะครับ ฐานความยาวตรงนี้ เราจะเอาความยาวเท่าไหร่ก็สุดแล้วแต่ ลูกค้าสั่งนะ ถ้าความเหมาะสมนะ ประมาณนี้ก็พอประมาณนี้ วัดจากอะไรตีนผมประมาณนี้เห็นตีนผมไหม ตีนผมอยู่นี่ ถ้าอยากยาวหน่อยก็ตัดเท่าไหร่ แค่นี้ก็พอ ถ้าสั้นหน่อยประมาณนี้เอาสั้นๆหน่อย ผมจะตัดเท่านี้เลย ตัดเท่านี้เลย โอเคไหม เราหาฐานความยาวก่อนเราจะเอา เท่าไหร่ก็ว่ากันไปนะครับ เสร็จแล้ว เราจะมาตัดอะไร ตัดคว้านหู หรือจะปิดหูก็สุดแล้วแต่ เอาหวีช้อนยกขึ้นมาเลย ตัด ให้ปกหูนิดนึงก็ได้ ด้านหลัง หวีช้อนขึ้นมา ใกล้ลายอยู่นี่ตัด หวีช้อนขึ้นใกล้ลายอยู่นี่ ตัดหาใกล้ลาย ชั้นที่สองขึ้นมาตัด กรีดชั้นที่สองมา ตัดซิกแซก ผมใช้หวีเกี่ยวขึ้นมาตัดเลยนะ มันง่ายดี หวีลงมาเลย ยกผมครับชั้นที่1 2 3ยก45องศานะ เราหาฐานความยาวเสร็จแล้วใช่ไหม เราก็มาดูผมข้างหน้า ผมข้างหน้า ตัด เนื้อสั้นไหม เอาพอดีพอดีนะ
ครับ
เอาให้ตัดเสร็จแล้วเหลือพอดีคิ้วเนี่ย ตัด ตรงๆไปเลย แล้วก็ตัดเลยคิ้วลงมานิดนึงครับ ทำไมถึงต้องเลยคิ้วอ่ะทั้งที่เราต้องการจะอะไร เราจะตัดพอดีคิ้วแล้วเพื่อเอาไว้แซกไง เอาไว้มาแซกสับแซกอีก พอสับแซกมันจะขึ้นมาพอดีพอดีคิ้วเลย นะครับ พอดีคิ้ว นะครับ บริเวณด้านจอด้านหน้าก็ตัดเลย ตัดให้เชื่อมไปตัดเชื่อมไปเลย เสร็จแล้วแค่นี้พอ นะครับ ที่เราก็จะเอาไกด์ไลน์ข้างหน้ามาเป็นเกณฑ์นะ ยกขึ้นมาตัด1กี่นิ้ว4นิ้วครึ่ง 2 4นิ้วครึ่ง 3โน้มไปข้างหน้า ตัดออก ช่อที่4โน้มไปข้างหน้า ตรงนี้นะครับประมาณ5นิ้วนะอย่าสั้นนะ ครับ ตรงนี้บางไม่ต้องยกนะตรงนี้ไม่ต้องยกตัดนะ บางปล่อยเลยข้ามมา แถวที่2โค้งนิ้วทำนิ้วสั่นแล้วตัด ผมตัดชั้นที่เท่าไหร่ชั้นที่1บวกกับชั้นที่2นะครับบริเวณไหนบริเวณเหนือใบหูมันเนี่ย นะครับตัด โน้มไปด้านข้างเล็กน้อยเพื่ออะไร เพื่อจะให้ข้างหลังมันยาวหน่อย แล้วก็ยกขึ้นสูงๆหน่อย ประมาณ135องศา แต่โก่งนิ้วหน่อยตรงนี้กี่นิ้ว ตรงนี้ต้องมี6นิ้วนะ ถ้า4นิ้วทุยหาย นี่เดียว ยกขึ้นมาโก่งขึ้นมาใกล้ลายอยู่นี่เห็นไหม ยกขึ้นมา6นิ้ว ความยาว เหลืออยู่แถวนี้เหลืออีกกี่แถวเหลืออยู่แค่4แถวใช่ไหม ยก ตัดเลย แถวที่1แถวที่2แถวที่3โค้งนิ้วตัด แถวที่4สุดท้าย ท้ายสุดโค้งนิ้วตัด ทีนี้มาตัดฐานด้านซ้าย แบ่งผมหน้าหูหลังหู กรีดนะ ช้อนผมขึ้นตัดแซก แถวที่2มาโยกเหมือนกัน ที่3ยกตัด ข้างหน้าหวีลงมา ตัดเชื่อมกับอะไร ระหว่างจรไปถึงอะไรหางคิ้วเนี่ย เชื่อมไกด์ไลน์ตรงนี้นะครับ ขีด ไกด์ไลน์ ตัดเชื่อมกับไกด์ไลน์ตรงนี้ ช้อนขึ้นไป นะครับ ชั้นที่2เราจะตัดจากล่างขึ้นบนหรือบนลงล่างก็สุดแล้วแต่นะ หรือจะตัดเชื่อมกันรัดกันแบบช่างใหญ่ก็ทำก็ได้ ขอให้เข้าใจอ่ะ ให้ลูกค้าแมสออกนะครับแป๊บนึงนะแล้วเราก็เก็บรายละเอียด ไหม ผม เราพยายามตัดพอยๆออก อ้อมหูแซกแซกแซกออกเลย เพื่ออะไร เพื่อจะตัดอ้อมหูไง เปิดขึ้นมาเลย มือเซาะ ตัวนี้หนาใช่ไหมเนี่ยหนาทำไง หนาแล้วก็ deep parting เลย ชั้นที่3ชั้นที่2แล้วก็ชั้นที่1ผมมันหนามันกองครับ ตัวนี้หนา หนาก็ deep parting ชั้นที่2 deep parting ชั้นที่1 deep parting หวีลงมา หวีเข้าหาหูครับแล้วก็เก็บรายละเอียด ตัดนะ พอละสวยแล้ว ตัวนี้หนาหนาแล้วก็อะไร deep parting ออก ถ้าเราไม่ deep เราก็ใช้ฟันปลาสับนะข้างล่างนะ แต่ช่างใหญ่ซอยให้ดูว่า ถ้าไม่มีฟันปลาครับเราก็ใช้กรรไกรด้ามเดียวได้ ตัวนี้หนา ตัวนี้หนาเอาออกไปเลยนะ ลูกผมมันอยู่ข้างล่างเนี่ย ตัด skin cut ไปเลย ติดผิวหนังไปเลยนะครับ ตัด ชั้นที่3 deep parting แล้วก็มา deep parting ชั้นที่2ตัวนี้อย่าบางมากนะเพราะอะไร บริเวณนี้ผมไม่มี ตัวนี้ตัดออก ตัดพอยขึ้นไปนิดนึง หวีลงมานะครับแล้วก็ตัดพอย ตัวนี้หนาหนาก็ deep ตัวนี้หนา deep ค่อยๆสไลด์ freehand ค่อยๆสไลด์ลงมา ค่อยๆ ค่อยๆทำ เลือก สไลด์เฉพาะจุดนะเราไม่ได้ทำทั้งหมดนะ จุดไหนที่มีความหนาแล้วก็ทำจุดไหนไม่มีไม่หนาก็ไม่ต้องทำ ค่อย ค่อยๆมาเรื่อยเน้นทวมทุยไหม ทุยระดับกลางใบหูจะสวย ค่อย กดหูลง เหลือใช่ไหมเนี่ยเหลือก็ตัดออก ค่อยมือตัดเลย นะครับ บริเวณนี้พับหูไปข้างหลังนะ บีลงมาตกธรรมชาติเลยแล้วพับหูไปข้างหลังนิดนึง แล้วตัดออก ตัดให้อะไร ให้ผมมันชนใบหูพอดีนะ อย่าวอลเข้าไปลึกนะไม่สวย ไม่พอ บีไปข้างหน้า นี่หนาสไลด์ freehand นี่หนา สับแซก ทำไปทีละชั้น ทำไม่ให้มันมีรอยต่อ ให้มันกลืนเท่าที่ทำได้ สับมา ดูจรเท่ากันไหมซ้ายขวา ดูซ้ายขวา เท่ากันแล้วก็ผ่าน ดิฟนิดนึง ตรงไหนหนาก็ดิฟ ตรงนี้อย่าบัง จุดเถือกลึก มาดูวิธีการไดผมครับง่ายๆหมุนแปรงลงไปธรรมชาติเลย ทรงนี้นะครับตัดได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะ มันไปทับซ้อนนะครับทั้งตัดได้ทั้ง ถ้าผู้ชายก็เรียกว่าทรงเสย หรือว่าอะไร ทรงเสยรากไทรไว้จร นะครับ ใดก็ได้งัดโคนขึ้นมาให้มันทุยนิดนึง งัดหน่อยนิดนึง ธรรมชาติเลย
ครับอันนี้ธรรมชาติ
สแวกมาใส่หน่อย วันนี้ขอบคุณนะครับนายแบบ
ต้องใส่ครับไม่ต้อง
ไม่ต้องใส่แว็กนะก็ ชีวิตพอเพียงแล้ว
อืม
นะครับก็ขอบคุณนายแบบที่อนุญาตให้ช่างใหญ่ถ่ายวิดีโอ สอนผมบน YouTube นะเป็นลูกค้าประจำแล้วก็ ถ่ายไว้ให้หลายคลิปแล้วแหละ ให้ทุกคนเอาไปต่อยอดสร้างงานสร้างอาชีพนะ เอาไปตัดนะครับวิธีง่ายๆแบ่งผม3ชั้น8แถวแนวตั้ง ซอย90องศา ครับความยาวของท้ายทอยเนี่ยก็ไปอะไร ไปตกลงกับลูกค้าเองใช่ไหมว่าจะเอาสั้น ขนาดไหน เอาไปเลื่อนมาเก็บให้หน่อย นะครับจะเอาออกเท่าไหร่จะเอาสั้นกว่านี้ก็ได้ จะเอาอะไร ถ้าชิดนะครับถ้าชิดตีนผมไม่สวยนะ มันสั้นเกินใช่ไหมเนี่ยมันสั้นมันไม่เหมาะ นะควรจะมีอย่างต่ำต้องมี1เซนหรือ1หน้าหวี วัดจากอะไรวัดจากตีนผมลงมานะครับ ครับเก็บออก แค่นั้นเอง ตรวจดู งานละเอียดนะตัดทุกเส้น ตัดทุกเส้น ฝั่งนี้โผล่นิดนึงมาดูฝั่งนี้มันโผล่เหมือนกันไหม ถ้าโผล่เหมือนกันก็แสดงว่าเหมือนกันใช้ได้เอาผ้าออกเลย วันนี้ก็ขอให้ลูกค้าอายุมั่นขวัญยืนกินอิ่มนอนหลับนะครับแล้วก็รอดพ้นจากโควิด -19 แล้วก็
ให้รอดนานๆแล้วกันนะ
อะไรนะ
ให้รอดนานๆ
ถ้ารอดไปตลอดชีวิตนะครับแล้วก็มีโอกาสได้ฉีดวัคซีน นะครับเอสตราเซเนกาครับหรือว่า วัคซีนที่มีคุณภาพสูงนะครับเพื่อป้องกันนะครับ โควิดฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยวันนี้ลาไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับ